มาแล้วโครงการนี้อยู่กันครอบครัวใหญ่อยู่ได้สบายๆ หลังนี้นะคะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นแปลงริมนะคะกับโครงการหมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด รังสิตคลองสามนั่นเอง ซึ่งตัวสไตล์หมู่บ้านนะคะ ก็ตัวนี้จะออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นผสมมินิมอลนั่นเอง ก็ทำให้บ้านดูสิคะน่ารักน่ารักดูนี่พื้นปูหินอ่อนนะคะ ก็บ้านเห็นไหมคะโคมฟงโคมไฟก็ตกแต่งสไตล์เนี่ยค่ะเรียบหรูดูดีสะอาดสะอ้านตานะคะเราบอกเลยว่าอันนี้คือเป็นพิเศษนะคะ ห้า ห้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ มีชั้นบน สาม ห้องนอน และชั้นล่าง สอง ห้องนอน กับ สอง ห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถนั่นเองด้วยฟังก์ชันนี้นะคะก็บอกเลยว่า สามสิบ ตารางวา มีพื้นที่ area ด้านข้างเหลือนะคะ เราบอกเลยว่าอันนี้นะคะ การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายค่ะ อยู่ที่ถนนหลักรังสิตนครนายกนะคะซอยถนนเลียบคลองสามถนนในหมู่บ้านกว้างตั้งหกเมตรกันเลยทีเดียวภายในหมู่บ้านยังเพียบพร้อมไปด้วยร้านอาหารตลาดสดเสริมสวยซักลงซักรีดมินิมาร์ทต่างๆเพียบพร้อมเลยทีเดียวแล้วยังใกล้เซเว่นโลตัสซีเจฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเซียร์รังสิตโลตัสโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ใกล้ธนาคารต่างๆมากเลย เราบอกเลยว่าราคานี้พิเศษสุดๆค่ะ กับตัวนี้นะคะสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนแค่นั้นเอง และบอกเลยว่าเวลาเราประเมินนะคะ ประเมินจริงๆราคาสูงกว่านี้หลายแสนกันเลยทีเดียว และถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ สามารถที่จับจองนะคะเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ กับด้วยอัตราการผ่อนประมาณหมื่นต้นๆแค่นั้น